สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนะคะ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ก็เมื่อคืนด็อกเตอร์ก็ทำคุกกี้ทั้งคืนเลยค่ะนะคะ นี่คุกกี้ ทำคุกกี้ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ค่ะ นะคะ การให้เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะค่ะก็แต่ให้คุกกี้ให้ขนมให้อาหาร ให้เงินและทองก็หมดไปค่ะนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ เอาด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกก็ไม่ต้องเอาก็แล้วกัน เอานะคะ อยากได้ค่ะ ทุกคนก็อยากได้สิ่งที่ดีๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีด้วยนะคะ อย่างชีวิตที่ดี ชีวิตใหม่ก็คือได้มีการที่ มีโอกาสได้รู้ว่าชีวิตคืออะไรนะคะ ไม่ใช่อยู่ไปอย่างที่เราเคยอยู่ นะคะ ก็ แต่ก็จะมีหนทางเดียวที่จะรู้ได้นะคะ ถ้าไม่ฟังธรรมะ ไม่ฟังว่าสอนว่าอย่างไรนะคะ ก็มีคนเดียวค่ะที่สอนได้ นะคะ ก็ฟังพระธรรมค่ะนะคะ ไม่ได้ฟังคำที่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ฟังคำไหนก็เข้าใจคำนั้น แล้วก็ต้องเป็นคำสอนที่ ถ้าไม่ฟังไม่มีใครคิดเองได้เลยนะคะ สอนว่าชีวิตคืออะไร น่าสนใจไหมคะนะคะ ชีวิตคืออะไรก็ติดตามฟังได้ค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปค่ะ ชีวิตก็มีแค่นี้เองนะคะ มาศึกษาธรรมะกันนะคะ สวัสดีค่ะ